ปาดน้ำตา ลิเวอร์พูลส่อตัดใจขายแข้งโปรดคลอปป์พ้นทีมมกราคมนี้ ลิเวอร์พูลอาจพิจารณาปล่อยตัวนักเตะขวัญใจเจอร์เก้นคลอปป์ออกจากทีมในตลาดมกราคมนี้ เจมส์ มาร์ชแมน นักข่าวจากทีมทอล์กรายงานว่า ฟลาเมงโก สโมสรจากเซเรียอาบราซิล และอานิติฟาก ทีมใจปั้มจากซาอุดิโปรลีก ให้ความสนใจคว้าตัวเตียโกอัลคันตาลา มิดฟิลด์จอมเทคนิคของลิเวอร์พูลเข้าไปร่วมทีม ห้องเครื่องขวัญใจเจอร์เก้นคลอปป์ย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมัน เข้ามาค้าแข้งให้กับทีมดังแห่งเมืองเมอร์ซี่ไซด์ในช่วงหน้าร้อนของปี สองพันยี่สิบ ด้วยสัญญา สี่ ปี และจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ส่งผลให้บอร์ดบริหารของหงส์แดง อาจพิจารณาปล่อยตัวเขาออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวนี้เลย เพื่อจะได้ไม่เสียติอาโกออกไปแบบฟรีๆ โดยตลอดระยะเวลา สาม ปีครึ่งในถิ่นแอนฟิลด์ แดนกลางสัญชาติสเปน ลงสนามไปแค่ เก้าสิบเจ็ด นัดเท่านั้น เนื่องจากโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดเวลา ยิ่งในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวยังไม่ได้ลงสนามแม้แต่นาทีเดียว หลังได้รับบาดเจ็บบริเวณสะโพก และอาจจะต้องรอนานถึงเดือนเมษายน กว่าจะกลับมามีชื่อพร้อมลงฟาดแข้งอีกครั้ง กล้ามาก แมนยูจ้องแย่งเป้าหมายลิเวอร์พูลแข่งกับสามยักษ์ยุโรปหวังทวงความยิ่งใหญ่ แมนยูไนเต็ดคิดการใหญ่หวังแย่งคว้าตัวเป้าหมายลิเวอร์พูลแข่งกับอีกสามยักษ์ใหญ่ เพื่อสร้างทีมกลับมาพังงาด มีรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมนีและเหยี่ยวข่าวจาก อาร์ เอ็ม ซี สปอร์ต สื่อฝรั่งเศสรายงานตรงกันว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมร่วมวงแย่งตัวเลนีโยโรปราการหลังอนาคตไกลของลิวทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสมาเสริมทัพ แหล่งข่าวระบุว่าแมนยูต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับและลดอายุเฉลี่ยของทีมลง โดยมีเลนีโยโรวัย สิบแปด ปี ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเป็นเป้าหมาย หลังก้าวจากทีมเยาวชนของลิวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนยึดตำแหน่งตัวจริงในฤดูกาลนี้ โดยปัจจุบันลงเล่นไป สามสิบเก้า นัด ทำ สาม ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ และติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนมาแล้วทุกชุดตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดหวังกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟที่เพิ่งเข้ามาถือหุ้นสโมสร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคุ้นเคยกับลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นอย่างดี จากการเป็นเจ้าของนีสอีกหนึ่งสโมสร ซึ่งเลนีโยโรเหลือสัญญากับลิวไม่ถึงหนึ่งปีครึ่ง ทำให้เป็นที่ต้องการจากทีมชั้นนำทั่วยุโรป ทั้งลิเวอร์พูลที่ต้องการตัวแทนเฟอร์จิลฟานไดกับโจเอลมาติรวมถึงเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์กแมง ขณะที่แมนยูก็มีข่าวว่าอยากได้ปราการหลังคนใหม่แทนราฟาเอลวาราน และจอห์นนี่อีแวนที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีชื่อของเลนีโยโรเป็นเป้าหมายร่วมกับโรนัลอาราโฮ บาร์เซโลนา มัตไทเดอลิก บาเยิร์น อันโตนิโอซินวา เบนฟิกา